สวัสดีครับ PJ MOTOR CHANNEL นะครับผมตัวนี้มาตอบข้อสงสัยสำหรับลูกค้าที่สนใจ Zontes 350E นะครับว่าตัวเปิดปิดไฟนะครับปุ่มเปิดปิดไฟตัวนี้เอาไว้ทำอะไร นะครับผมแล้วก็หลายคนสงสัยมากนะครับสำหรับ Zontes 350E เครื่องนิ่งนะครับเครื่องนิ่งจริงไหม
Zontes 350e สุดยอดนวัตกรรมล้ำสมัยที่ support ทุกไลฟ์สไตล์การเดินทาง ดีไซน์ลงตัวที่รองรับด้วย material และเทคโนโลยีระดับ high-end
มาดูนะครับผมอย่างแรกระบบไฟนะครับ ถ้ากดสวิตช์ on นะครับผมสวิตช์ on แล้ว สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ไฟหน้าจะยังไม่ติดนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ไฟหน้า นะครับ switch on แล้วสตาร์ทเครื่องยนต์ นะครับ ตัวไฟหน้าจะยังไม่ติดทันทีนะครับตัวที่ติดก็คือจะมีไฟเป็น daytime running light นะครับแล้วก็ไฟเป็นตัว LED ด้านบนตรงนี้นะครับเป็นไฟ สองข้างนะครับ ไฟที่เป็นไฟหน้าปกติจะยังไม่ติดจนกว่าเราจะเปิดสวิตช์นะครับ เนี่ยฮะสวิตช์อยู่ประกับแฮนด์หลักด้านขวานะครับ ก็ถ้าเราเปิดนะครับไฟที่ติดไม่ใช่แค่ไฟหน้านะครับจะเป็นไฟปุ่มสวิตช์ด้วย นะครับไว้ขี่ในยามกลางคืนคือเราจะเห็นว่าปุ่มนี้ปุ่มนั้นคืออะไร บ้างนะครับผมแล้วก็ไฟหน้าก็จะติดด้วยนะครับ นี่นะฮะ ถ้าปิดนะครับ ปิด เปิดนะครับอันนี้คือไฟหน้านะครับแล้วก็ไฟสูงไฟต่ำก็ ตัวไฟต่ำจะเป็น4ดวงนะครับแล้วก็ไฟสูงจะเป็นโปรเจคเตอร์อีก2ดวง ด้านล่างนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าสงสัยนะครับว่า Zontes 350e เครื่องมันนิ่งจริงไหมแล้วมันนิ่งเพราะอะไรคือตัวนี้จะมีตัว balancing ของตัวเพลาข้อเหวี่ยงนะครับทำให้เครื่องยนต์มันนิ่งแล้วนิ่งจริงไหมอ่ะมาลองดูนะครับ1 2 3เฮ้ยบิดครั้งแรกอาจจะติด traction control นะ อันนี้คือ บิดปกติแต่ traction control มันจะตัดกันทำงานมันจะปึ๊ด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 แต่พอครบละล้อหลังกับล้อหน้า มันไม่สัมพันธ์กันละ traction control ก็จะปิดตัวอัตโนมัติถ้าเราขึ้น stand นะครับแล้วบิดแบบเนี้ย traction จะปิดตัวอัตโนมัติตอนนี้คือเป็น traction ปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ดูว่าเครื่องมันนิ่งไหม1 2 3ก็เรียกได้ว่าถือว่านิ่งเลยนะครับผม ถือว่านิ่งใช้ได้เลยสำหรับตัว 350e ตัวนี้นะครับผม วิธีปิดก็เราสามารถปิดที่สวิตช์ off run ก็ได้นะครับ ตัวระบบไฟฟ้าในตัวรถจะยังไม่ดับ นะครับ ปิดสวิตช์ off run เสร็จแล้วเราก็ปิดสวิตช์ตัวรถปกติได้เลย นะครับผมหรือว่าใครมีข้อสงสัยต้องการสอบถามข้อมูลส่วนไหนเพิ่มเติม แล้วก็สำหรับลูกค้าที่สนใจออกรถนะครับ ตัวนี้โปรโมชั่นยังสามารถจองเพื่อรับโปรโมชั่น 6,000 บาทได้นะครับสำหรับรุ่น Zontes 350e แล้วก็ 350D ตัวนั้นจะได้อยู่ที่โปรโมชั่น 4,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นนี้จะหมดสิ้นเดือนกันยายนนี้นะครับผม ก็ใครที่สนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามที่ Zontes PJ Motor ได้เลยครับผม
High Quality ด้วยวัสดุคุณภาพ มาตรฐานคุณภาพระดับสากล ปราณีตในทุก detail จากการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ มาพร้อมเครื่องยนต์แรงสุดในคลาส ขนาด 349 ซีซี มาตรฐานยูโร 5 ระบบหัวฉีด EFI จากแบรนด์สัญชาติเยอรมัน Bosch ควบคุมการขับขี่โหมดสปอร์ตและ Eco หายห่วงเรื่องความร้อนด้วยหม้อน้ำขนาดกว้าง ที่ออกแบบมาเพื่อเครื่องยนต์คลาส 350 ซีซี โดยเฉพาะ ให้ Zontes support คุณในทุกการขับขี่ Zontes 350e